สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา วันนี้เราพบกันในวันอังคารที่ 6 เมษายน 2564 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโต้รื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ปลัดกระทรวงศึกษาธิการมอบนโยบายครูผู้ช่วยบรรจุใหม่ที่ผ่านการสอบคัดเลือกของกศน.ค่ะ ดร.สุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
พัฒน์จำปาทอง
มอบโอวาทให้แก่ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกในการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
ธิการกศน. นายวรัตน์พฤกษาทวีผู้อำนวยการกลุ่มการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาระบบวัฒนธรรมชัยชนะ
ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานกศน.ว่า ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่จะก้าวเข้าสู่อาชีพข้าราชการ ซึ่งการปฏิบัติงานในสายอาชีพนี้มีหลายอย่างที่ต้องทำต้องรับผิดชอบหลายคนมองว่าอาชีพข้าราชการเป็นงานที่ไม่หนักหนา แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ อาชีพราชการเป็นการทำงานที่ไม่มีวันจบ เป็นอาชีพที่ต้องทำงานอย่างสม่ำเสมอ มีความอุตสาหะ ความก้าวหน้าในตำแหน่งครูสิ่งสำคัญคือการแข่งขันกับตนเอง
ท่านปลัด
และการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้
เชิญค่ะ
ก็อยู่กันแบบมีความสุข
วันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับ ในโอกาสที่ จะได้เข้าสู่ อีก อาชีพ ที่ท่านจะภาคภูมิใจในสิ่งที่ท่านกำลังจะทำในอีกหลายสิบปีข้างหน้า การปฏิบัติหน้าที่ราชการเนี่ยมันมีสิ่งมากมายที่ต้องทำ นะครับ แล้วก็บางทีบางคนอาจจะพูดว่าอาชีพราชการนั้น เป็นงานที่ไม่หนักหนา อยากจะบอกน้องๆว่าจริงๆไม่ใช่หรอก อาชีพราชการเป็นการทำงานที่ไม่มีวันจบนั่นอย่างแรก แล้วก็เป็นอาชีพที่คุณ จะต้องทำงานอย่างสม่ำเสมอและอุตสาหะ ตลอดเวลาอีกหลายสิบปีนับจากนี้นะครับ 20 กว่าปี 30 กว่าปีแล้วแต่อายุของแต่ละคน การที่น้องๆได้ เข้าสอบรับการคัดเลือกนะครับ แล้วก็ผ่านการคัดเลือกเข้ามาเนี่ย นอกเหนือจะเป็นความภาคภูมิใจของตัวเองแล้วก็เป็นความภูมิใจครอบครัวด้วยถูกไหม นะครับ อยากให้เก็บความรู้สึก ในวันนี้เอาไว้ นานๆ แล้วก็ทุกครั้งให้เตือนตัวเองว่า กว่าเราจะแข่งขันกับคนอื่นแล้วเข้ามาได้ อันนี้เป็นโอกาสของเราที่จะได้ทำอะไรหลายๆอย่างให้กับประเทศ ตำแหน่งที่น้องๆหลายคนสมัครสอบเข้ามาเนี่ย เขาเรียกว่าครูผู้ช่วยใช่ไหม เนาะ ตำแหน่งครูเนี่ยนะ ถ้าพูดในแง่ positive เนี่ย เป็นตำแหน่งที่ ก้าวหน้าได้ด้วยความสามารถของพวกคุณเอง โดยไม่ต้อง ไปแข่งขันอื่นๆอีก พูดง่ายๆก็คือ เคยเห็นพวก ทหารไหม เขามีตั้งแต่ร้อยตรีร้อยเอกไล่ไปจนถึงนายพลเนี่ย การมีอยู่อาชีพอยู่ในตำแหน่งครูเนี่ยนะ สามารถจะประเมินศักยภาพของเราเองได้ต่อเนื่องไปเรื่อยจนกระทั่งสิ่งที่เขาเรียกว่า ครูเชี่ยวชาญพิเศษ ซึ่งเทียบเท่าระดับ10หรืออธิบดี แข่งกับตัวเองเท่านั้น ไม่ต้องแข่งกับใคร แต่ต้องทำงานกับผู้อื่นได้เลยนะ <laughs> โลกปัจจุบัน เก่งคนเดียวไม่พอ ที่เก่งกว่าคือคนที่ synergy สามารถทำงานกับคนอื่นได้เป็นทีมเวิร์กแต่โลกสมัยใหม่ มันเป็นยิ่งกว่าการทำงานเป็นทีมเวิร์กกับคนอื่นได้ มันต้องทำงานเป็น ผมเรียกว่า alliance เป็นพันธมิตรกับคนอื่นๆได้ ให้จำคำนี้ไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานร่วมกับคนอื่นในสังคมใหม่ๆ เป็นสิ่งจำเป็น สิ่งที่ทำให้การทำงานประสบความสำเร็จได้ ฟังให้ดีนะ การทำงานประสบความสำเร็จได้นั้นก็คือ การที่เรามีคนช่วยทำงานเยอะๆ และงานที่สำเร็จนั้นไม่ใช่จะเกิดแล้วมีผลดีกับตัวเรา จะต้องเป็นผลดีกับหน่วยงาน และสุดท้ายเราก็จะภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำนะครับ
สำหรับกลุ่มวิชาที่เข้ารายงานตัวผู้สอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยสังกัดสำนักงานกศน.มีทั้งสิ้น 7 กลุ่มวิชา 2 พื้นที่ได้แก่ 1. กลุ่มวิชาการพัฒนาสังคมพื้นที่ทั่วไป 11 คน พื้นที่ภาคใต้ 4 คน 2. กลุ่มวิชาภาษาไทยพื้นที่ภาคใต้ 4 คน 3. กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์พื้นที่ภาคใต้ 7 คน 4. กลุ่มวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีพื้นที่ทั่วไป 10 คน 5. กลุ่มวิชาภาษาอังกฤษพื้นที่ภาคใต้ 9 คน 6. กลุ่มวิชาการบริหารและจัดการเรียนรู้พื้นที่ทั่วไป 5 คน และ 7 กลุ่มวิชาคณิตศาสตร์พื้นที่ภาคใต้ 5 คน